ก็เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนย้อนรอยนะครับ15 ปีไปกับเกม sengoku basara2 นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับก็เป็นเกมหนึ่งที่ยอดนิยมมากๆนะครับผมในยุค PlayStation 2 นะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าคงไม่มีใครที่จะไม่รู้จักเกม sengokubasara2 เป็นอย่างแน่นอนนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมก็ได้ทำการจัดอันดับ 5 ตัวละครสุดโกงจากเกม sengokubasara2 นั่นเองนะครับผมซึ่งเกม sengokubasara2 นะครับผมก็จะมีตัวละครทั้งหมด 30 ตัวละครด้วยกันนะครับผมก็จะคัดมาเพียง 5 ตัวละครเท่านั้นนะครับผมโอเคครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจะมีตัวละครไหนกันบ้างนะครับผมสำหรับ 5 ตัวละครนี้นะครับผมไปดูกันเลย มาดูตัวละครที่ 5 กันบ้างนะครับผมตัวละครที่มีชื่อว่าโทคุกาวะเอยสึนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมก็ skill ของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้โกงจนเวอร์จนเกินไปนะครับผม skill ที่1นะครับจะเป็นการงัดคู่ต่อสู้และทำการฟาดลงกับพื้นนั่นเองนะครับส่วน skill ที่2เนี่ยก็จะเป็นการเรียกคาตากาสึลงมานั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำการยิงปืนใหญ่ออกจากทางด้านหลังนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าทุก skill ของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้โกงเวอร์อะไรมากมายนะครับแล้ว skill ไหนล่ะที่มันโกงนะครับผมซึ่ง skill โกงของเขาเนี่ยไม่ใช่ skill หรอกครับแต่ว่าเป็นท่าไม้ตายของเขานั่นเองนะครับผมหรือว่าการเรียกคาตากาสึลงมานะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการปล่อยสายฟ้าอสนีบาตสีเหลืองลงมาใส่ศัตรูนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้ skill หรือว่าท่าไม้ตายใส่หัวหน้านะครับตรงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีโอกาสรอดแน่นอนครับคือแรงมากแล้วก็เลือดนี่ลดเร็วมากๆนะครับผมซึ่งก็ขอยกตัวอย่างเช่นตัวละครมาซามุเนะนะครับที่ใช้ skill ท่าไม้ตายใส่มุซาชินะครับซึ่งมันก็ไม่ถึงกับตายนะครับก็ประมาณ ครึ่งหลอดนะครับก็ถือว่า ผมก็มองว่าตัวละครเอยสึเนี่ยถ้าไม่ตายมันนี่แรงมากๆนะครับผมเช่นเราเอาไปแบกศึกชิงเนาะหาของคือเอาตัวละครหนึ่งไปเกาะอย่างนี้ก็ได้นะครับคือเอาแบบไปหาอาวุธสุดยอดในศึกชิงเนี่ยคือสบายครับคือแบบ เรียกว่าหมูหมูเลยนะครับสำหรับตัวละครเอยสึนะครับคือมันเป็นตัวละครหนึ่งที่เอาไปเก็บเวลเอาพาไปหาของเกาะหาของอย่างนี้นะครับผมซึ่งผมก็มองว่าตัวละครโทคุกาวะเอยสึเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่ โกงมากๆนั่นเองนะครับผมมาดูตัวละครที่ 4 กันบ้างนะครับผมตัวละครที่มีชื่อว่าทาคิดะชินเกนนั่นเองหรือว่ากระทิงสายถึกของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับจะมีความโกงนะครับผมอยู่ที่ skill ที่ 2 ของเขานั่นเองหรือว่าเป็นการชาร์จท่าไม้ตายนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าเราจะพูดกันง่ายๆคือคุณจะสามารถใช้ท่าไม้ตายได้อย่างต่อเนื่องหรือว่าใช้ได้เรื่อยๆเลยนะครับผม ซึ่งในระหว่างที่เราใช้ท่าไม้ตายอยู่นะครับมันจะมีอุกกาบาตเนี่ยตกลงมาใส่ศัตรูนะครับผมและที่สำคัญก็คือยังต้านสถานะได้อีกด้วยนะครับผม ซึ่งมันจะสามารถที่จะ combo กับ skill ที่ 2 เขาได้นะคือ skill ชาร์จท่าไม้ตายนั่นเองนะครับผมส่วนข้อเสียของ skill ชาร์จเนี่ยมันก็คือการลดเลือดของเรานั่นเองนะครับผมก็ผมมองว่ามันก็ลดประมาณไม่เยอะนะครับลดประมาณ 1 ข้อนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ไม่ได้ส่งผลกับตัวละครเรามากสักเท่าไหร่นะครับผมซึ่งเนื่องครับว่าสิ่งที่ช่วยเพิ่มนะครับเกจท่าไม้ตายได้เร็วขนาดนี้นะครับไม่ได้อยู่เพียงแค่ skill ที่2นะครับผมแต่ว่ามันเกิดจาก item ด้วยนะครับซึ่ง item ชิ้นนั้นมันก็มีชื่อว่าคิซึนะนั่นเองนะครับผมคิซึนะนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนนะครับ เช่นผมจะยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยไม่ใส่ไอเทมคิซึนะนะครับหรือว่าใช้แต่ skill ที่2เนี่ยมันจะชาร์จได้ช้านะครับประมาณสัก8วิแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนนะใส่คิซึนะเนี่ยมันก็จะเพิ่มเขาเรียกว่าจาก8วินะครับมันจะลดลงเหลือ5วิหรือจะพูดง่ายคือทำให้เรานั้น ใช้ท่าไม้ตายได้เร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็ใช้ได้บ่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละครชินเกนนั่นเองซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับก็คือเอาไปเล่นด่านทะเลทรายนี่มันมากนะครับผมคือแบบมัน combo สนุกนะครับเก็บพวกเขาเรียกว่าเก็บ combo เอาไฟ1ไฟ2แล้วก็ไฟที่3นั่นเองนะครับซึ่งก็มองว่าตัวละครชินเกนเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่โคตรจะโกงนั่นเองนะครับผมมาดูตัวละครที่3กันบ้างนะครับผมตัวละครที่มีชื่อว่าซานาดะยูคิมุระนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับก็จะมีความโกงนะครับผมอยู่ที่เขานั้นสามารถที่จะใช้ไฟได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับจนถึงจบเกมเลยนะ ซึ่งแน่นอนครับว่าไฟเนี่ยเราจะมีได้ก็ต่อเมื่อเราฆ่าครบ100ตัวเท่านั้นนะครับผมซึ่งตัวละครนี้นะครับก็ถือว่าใช้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับผมซึ่งไอเทมนะครับที่ทำให้เขาเปิดไฟได้ตั้งแต่ต้นเกมก็คือชิ้นนี้นะครับหรือว่าไอเทมประจำตัวของคิมุระนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าหลายคนคงจะรู้ครับว่าการใช้ไฟเนี่ยทำให้เราตีเร็วยิ่งขึ้นวิ่งเร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับผมและที่สำคัญคือยังต้านสถานะได้อีกด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราโดนฟันเนี่ยเราเลือดลดนะครับแต่พยายามอย่ายืนนานนะครับไม่งั้นตายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหัวหน้านะครับฟันเราก็ไม่รู้สึกอะไรนะครับยกเว้นเลือดลดเหมือนเดิมนะครับผมอย่ายืนนานนะครับยืนนานนี่คือเรียบร้อยนะครับตายห่านะครับผม ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่โกงนะครับเพราะว่าเวลาที่เราใช้ไฟเนี่ยใครๆก็อยากจะใช้นะเพราะว่ามันตีเร็ววิ่งเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบ มันแบบต้านสถานะด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเอาตัวละครหรือว่าคิมุระเนี่ยไป combo กับท่าแบบเกรียนๆอย่างท่าเฮอริเคนท่า skill สุดท้ายของคิมุระนะครับผมก็บอกเลยว่าโคตรจะโกงนะครับสำหรับตัวละคร ยูคิมุระนั่นเองนะครับผมมาดูตัวละครที่2กันบ้างนะครับผมตัวละครที่มีชื่อว่าฮอนดะทาดาคัตสึหรือว่าหุ่นยนต์สายถึกของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับจะมีความโกงนะครับอยู่ที่ skill ที่1ของเขาหรือว่าการพุ่งนั่นเองนะครับผมส่วน skill ที่2เนี่ยจะเป็นการใช้ไอพ่นนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนนะครับใช้ skill พุ่งกับ skill ไอพ่นเนี่ย combo กันนะครับมันจะโคตรแรงและก็โคตรจะนานนั่นเองนะครับคือถ้าบอสโดนเต็มๆเนี่ยผมบอกเลยว่าอย่างน้อยก็ครึ่งหลอดมันก็เกือบตายนะครับผมแต่ถ้าโดนเป็นครั้งที่2เนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับตายห่าอย่างแน่นอนนะครับผมส่วนท่าไม้ตายของเขานะครับผมก็จะเป็นการใช้อาวุธปักลงกับพื้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการปล่อยสายฟ้าอสนีบาตลงมาตรงพื้นนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าโคตรจะแรงนะครับคือท่านี้ผมชอบมากนะคือมันแรงมากนะครับซึ่งศัตรูแบบเช่นเอาไปลงศึกชิงอย่างนี้นะครับปล่อยปุ๊บเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยโดนหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกกระจอกก็คือโดนหมดคือรัศมีของท่าไม้ตายของคาตากาสึเนี่ยมันกว้างนะครับผมและอย่างคือเอาไปลงศึกชิงเนี่ยเอาไปหาของสบายครับเลเวลก็ตันไวด้วยนะครับสำหรับคาตากาสึนั่นเองก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งนะครับผมที่ผมชอบที่สุดแล้วก็โคตรจะโกงนั่นเองนะครับผมเรามาดูตัวละครที่1กันบ้างนะครับผมตัวละครที่มีชื่อว่ามิยาโมโตะมุซาชินั่นเองนะครับผม มุซาชินะครับผมก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมมองว่าโกงที่สุดแล้วในเกมบาซาร่านะครับผมซึ่งกระบวนท่าของเขาเนี่ย โกงแทบจะทุกท่าเลยก็ยังว่าได้นะครับผมซึ่ง skill ที่ 1 ของเขานะครับก็จะเป็นการฟันแหลกนั่นเองนะครับผมยิ่งเลเวลสูงมากเท่าไหร่นะครับยิ่งจะฟันได้นานมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมส่วน skill ที่ 2 ก็จะเป็นการปาหินไปทางด้านหน้านั่นเองนะครับผมซึ่ง skill ที่ 1 ของเขานะครับผมถ้าเกิดว่าเราใช้โดนหัวหน้าหรือว่าตัวไหนก็แล้วแต่นะครับคือโดนเนี่ยโคตรจะแรงนะครับคือลดเลือดลดแล้วก็แบบคุกเข่าเลยนะครับคือการคุกเข่าเนี่ยคือว่าท่านี้มันแรงมากๆนะครับผมคือโดนเข้าไปเนี่ยกันก็กันไม่อยู่นะครับผมคือไม่โกงมากนะครับส่วน skill ที่2นะครับก็เป็นการปาหินใส่นั่นเองนะครับยิ่งพวกลูกกระจอกในโดนแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหัวหน้านะครับโดนเนี่ยคือถ้าโดนจังๆนะครับไม่กระเด็นเนี่ยผมว่ามองว่าตายอย่างแน่นอนนะครับผมคือบางทีปาใส่แล้วมันก็กระเด็นนะครับผมซึ่งในส่วนของท่าไม้ตายของเขานะครับผมก็จะเป็นการควักนะครับเอาไม้ออกมาจากที่เอวนั่นเองจากนั้นก็ทำการฟาดไปที่ศัตรูนั่นเองนะครับผมซึ่งท่านี้ผมบอกเลยครับว่ามันแรงมากๆนะครับคือบอส 1-2 ตัวเนี่ยโดนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับเกินครึ่งหลอดอย่างแน่นอนนะครับและมันก็ยังมีจังหวะที่2นะครับในการปาไปนะครับซึ่งความแรงเนี่ยเท่าๆกับตอนฟาดเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งก็อยู่ที่ตัวของบอทด้วยนะครับว่ามันเกาะแข็งเกาะเยอะหรือเปล่าเกาะเยอะก็อาจจะไม่ตายนั่นเองนะครับผมซึ่งความโกงของมูซาชินะครับผมก็ไม่ได้อยู่ที่ skill หรือว่าท่าไม้ตายนะครับผมซึ่งความโกงเขาอีกอย่างหนึ่งมันก็คือปลดปุ่ม select นั่นเองนะครับหรือว่าปุ่มผ่อนคลายผมจะเรียกว่าปุ่มผ่อนคลายแล้วกันนะปุ่มหยามอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งปุ่มหยามของเขาครับมันมี damage นะครับผมซึ่ง damage เนี่ยมันเกิดจากการที่เรานั้นต้องใส่คัมภีร์ item ประจำตัวของเขานั่นเองนะครับผมเขาจะสามารถใช้ได้เพียงผู้เดียวนั่นเองนะครับผมซึ่งท่านี้นะครับถ้าเป็นลูกกระจอกโดนเข้าไปเนี่ยโอ้ตายนะครับผมคือมันแรงมากนะครับคือมันแรงขนาดถึงขั้นพวกในกองได้เลยนะครับผมถ้าเป็นหัวหน้านี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับ ครึ่งหลอดนะครับโอ้โหแบบมึงบ้ากันไปแล้วเนี่ยนะครับ2ตัวนี่ก็ครึ่งหลอดเหมือนกันนะครับโดน2ทีถึงกับตายคือไม่ต้องเขาเรียกว่าเดินไปพรวดน้ำลายไปทั้งเกมอย่างได้นะครับสำหรับตัวละครมุซาชินะครับผมซึ่งก็แตกต่างจากตัวละครชินพระนะครับผมเป็นตัวละครที่ใช้ item คล้ายๆกับมุซาชิก็คือใส่ดอกกุหลาบหรือว่า Battle Rose นั่นเองนะครับผมก็คือว่ามันจะแสดงผลกับปุ่ม select ของเขานั่นเองก็คือการแบบหมุนตัวแล้วก็มีน้ำแข็งเกาะนิดหน่อยนะครับคืออยู่ประมาณครึ่งหลอดของพวกลูกกระจอกนะครับไม่ถือว่าแรงมากนะครับซึ่งผมก็มองว่า ตัวละครมุซาชิเนี่ยไม่ โกงเกินนะครับผมซึ่งหลายคนบอกว่าถ้าเป็นแมมมอสจะรอดไหมไม่ต้องถามครับตายนะครับแมมมอสนี่คือตายนะครับส่วนหุ่นยนต์เนี่ยก็ไม่รอดครับครั้งเดียวคือหายนะครับผมคือ <laughs> สุดๆจริงๆครับตัวละครตัวนี้นะครับผมซึ่งผมก็มองว่าแม่งโกงสุดแล้วในเกมนะครับผมสำหรับตัวละคร มุซาชินั่นเองนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ 5 ตัวละครสุดโกงจากเกม sengokubasara2 นั่นเองนะครับผมซึ่งคลิปนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหนผมก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับผมซึ่ง 5 ตัวละครนี้เพื่อนๆเคยเล่นตัวไหนกันบ้างก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม